โอเคถ้าอย่างนั้นเราไปกันที่เรื่องนี้กันก่อน นะครับเอา อารัมภบทก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะได้ขึ้นเนื้อหาต่อไปเพราะว่าอันนี้ค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็จินตนาการ อันนี้ จะค่อยๆซ่อนอยู่ใน ขออนุญาตพูดเป็นสาระการเรียนรู้ให้ให้คุณครูหน่อยนะครับก็จะอยู่ใน สาระการเรียนรู้ โลกดาราศาสตร์อวกาศนะครับหรือบางทีชื่อเรียกวิทยาศาสตร์โลกนะครับ ถ้าตัวนี้เลยเนี่ยทรงกลมฟ้าจะอยู่ที่ม หกนะครับจะอยู่ที่ม หก โอเค ขออภัยครับผมเปิดผิดสไลด์ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้เข้ามาใกล้ตัวหน่อยหนึ่งนะครับคราวที่แล้วเราพูดเรื่องอดีตย้อน เล่าไปกระทั่งถึงว่ามุมมองของมนุษย์ต่อต่อท้องฟ้าในปัจจุบัน แล้วก็ไปกว้างใหญ่ไพศาลเลยนะครับแต่เรากลับมาเริ่มตรงที่นี่ตอนที่ตรงที่มนุษย์เราเริ่มมองท้องฟ้า นะครับ ผมก็เคยมีโอกาสถามอาจารย์นิพนธ์สายเพชรท่านเป็นราชบัณฑิตเนาะก็ถามว่าอาจารย์ ทำไมเรียกว่าท้องฟ้า <laughs> ทำไมเรียกว่าท้องฟ้า ก็ถามดิแล้วมันฟ้าไหมล่ะ <laughs> เออเออหมดเถียงท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเนาะเพราะอะไรครับ คิดว่าท้องฟ้าเป็นสีฟ้าน่าจะเป็นเพราะว่าอะไร เอ่ย อันนี้อยู่ในแปลกเนาะเรื่องนี้อยู่ในสาระประถมเลยอะ แล้วถามเรื่องที่ยากที่สุดเลยคือเรื่อง ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า กว่าจะทำสมการนี้ได้คนทำสมการอธิบายว่าท้องฟ้าสีฟ้าได้นี่เป็นหลอดเลยนะครับคือ หลอดเลลี่นะครับทำบอกได้ว่าทำไมท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเอาเป็นว่าเอาเป็นสีฟ้าก็แล้วกัน นะครับท้องฟ้าเป็นสีฟ้านะครับ เเราเรียกว่าท้องเพราะว่ามันเป็น ถ้าในร่างกายเราท้องคือส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเราเรียกว่าท้องก็หมายถึงบริเวณกว้างใหญ่ เช่นท้องทุ่ง นะครับ นะฮะ ท้องนาอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นท้องฟ้าก็หมายถึงบริเวณกว้างใหญ่นะครับ คราวนี้ในภาพก็จะมีฟ้ากับมีดินนะครับ อันนี้เอาง่ายๆก่อน ฟ้ากับดินเนี่ยตรงที่ต่อกันระหว่างฟ้ากับดินเนี่ยเราเรียกว่า ขอบฟ้า อ่าอันนี้เป็น keyword เลยนะครับขอบฟ้า ใช้คำภาษาฝรั่งว่า horizon นะครับ horizon นะครับขอบฟ้า ทีนี้ขอบฟ้าเป็นยังไงนะครับถ้าเราดูภาพนี้นะครับเราดูภาพเนี่ย สังเกตว่าเราดูถนนแล้วกัน ถนนนี่เราพอมองไงใกล้ๆมันเราเนี่ยมันจะกว้างๆเนาะ แต่พอไกลไปมันจะเล็กลงเรื่อยๆ ไม่ถึงถนนมันแคบลงเหรอครับ หรือว่าเราแค่เห็นมันแคบลง มันคงจะเป็นเราเห็นมันแคบลงแหละเนาะ <laughs> เห็นมันแคบลง ทำไมเราเห็นมันแคบลง เหมือนเหมือนเราไปยืน เนาะแล้วเราก็จะเห็น ถนนมันลู่เข้า มองไกลๆมันก็จะตีบเข้าไปอย่างนี้เนาะ ถ้าเราจะ อธิบายเราจะอธิบายว่ายังไง ก็ลองนึกวิธีอธิบายแล้วกันนะครับเอาเป็นว่า <laughs> มันก็จะแคบแคบลง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าโทษนะครับถ้าผมวางเมาส์ในภาพพวกเราเห็นเมาส์ไหมครับ ไม่ได้เห็นใช่ไหมครับ ไม่เมาไม่ไม่ไม่วางกันแล้วกัน ผมผมแค่จะให้ดูว่า เรามองไปที่ตึกที่อยู่ไกลๆนะครับ ที่เราคิดว่ามันไกลที่สุดในภาพนี้ครับ ตึกที่มันคิดว่าที่เราคิดว่า โอเคไม่เห็นนะขอบคุณมากตา เอ่อ มองว่าตึกที่ไกลที่สุดนะครับที่เราเห็นนะครับ เราแทบจะแยกไม่ออกว่าตึกไหนมันไกลที่สุด เพราะว่าเราไม่สามารถแยกของที่มันไกลๆว่าอันไหนมันไกลกว่ากัน คือตึกใกล้ๆไม่มีปัญหาครับโอ้อันเล็กกว่าหรือว่าเรามองพอจะประมาณเทียบกับข้างๆได้ว่าอันไหนมันไกลกว่ากันแต่พอตึกที่มันไกลมากๆอ่ะ เราแยกไม่ออกแล้วนะครับว่าอันไหนมันไกลกว่ากัน นะครับ เพราะนั้นเนี่ย ใช้คำว่าอะไรนะสุดสายตาเลยคือเราไม่สามารถแยกแยะได้แล้วครับ เพราะนั้นด้วยการที่เรามองไปทางไหนก็ตามเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า มันเหมือนไปสุดกับที่ที่หนึ่งอะครับเราก็เลยเรียกมันว่า แนวขอบฟ้านะครับหรือว่าขอบเส้นขอบฟ้าก็คือถ้าเรามองไปรอบๆมองไปรอบๆเนี่ยมองไปกว้างขึ้นนะครับ อุ๊ยขอโทษ เดี๋ยวนะครับเกิดปัญหา โอเค ถ้าเรามองไปรอบๆครับ มันไม่ยอมเล่น ขออภัย หมายถึงว่าถ้าเราเปลี่ยนมุมมองนะครับจากมุมมองนี้เป็นมุมมองอื่นนะครับ เป็นมุมมองอื่น อย่างเงี้ย เราก็ยังแยกไม่ออกอยู่ดีนะครับว่าไหนเพราะนั้นแนวที่มันไกลที่สุดนะครับที่มันเป็นรอยต่อระหว่างฟ้ากับดินเนี่ย แล้วเรามองครบรอบเป็นวงกลมอะครับเราจะได้เส้นขอบฟ้าออกมานะครับ อันนี้เราเราก็เป็นเป็นศัพท์คำแรกๆในเรื่องของทรงกลมฟ้านะครับก็คือตัวตัวเส้นขอบฟ้านะครับ ทีนี้เราก็ กำหนดมาเลยแล้วกัน ในเมื่อทุกอย่างมันไกลจากเราเท่าๆกันเพราะนั้นถ้าเราหันมองไปทางด้านไหนเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่ามันไกลจากเราเท่ากันหมดเรียกว่า infinity นะครับเพราะเราจะสร้างทรงกลมฟ้าขึ้นมานะครับทรงกลมฟ้านี้นะครับ โอ้ เพื่อนหลุดเหรอครับ เดี๋ยวนะครับ น่าจะมี เพื่อนหลุด โอเคกลับไปที่ทรงกลมฟ้าก็ได้ <laughs> ทรงกลมฟ้าก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับฝาชีครอบเราไว้นะครับเป็นจินตนาการว่าเป็นฝาชีครอบเราไว้นะครับแล้วก็ จะ เป็นแนวรอยต่อระหว่างพื้นกับท้องฟ้าเราก็จะให้เป็นเป็นขอบฟ้านะครับ แล้ว พอเรายืนอยู่เนาะเราก็จะกำหนดจุดหนึ่งที่อยู่ข้างบนเรียกว่า จุดเหนือศีรษะ นะครับ คราวนี้ก่อนจะไปเรื่องเรื่องทรงกลมฟ้านะครับเราต้องมาเข้าใจพื้นฐานของทรงกลมก่อนนะครับ พื้นฐานสำคัญของทรงกลม นะครับ พื้นฐานของทรงกลมนะครับเนื่องจากว่าถ้าเรามีทรงกลมอันนึง แล้วเราเอาระนาบมาตัด นะครับ ถ้าบังเอิญเราเอาระนาบที่มาตัดเนี่ย ผ่านจุดศูนย์กลาง ทรงกลมพอดี เราจะได้แนวเส้นที่เกิดจากการตัดระหว่างผิวทรงกลม นะครับเป็นเส้นวงกลม ที่มีรัศมีมากที่สุด เอาใหม่ <laughs> ทรงกลมอันนึง นะครับแล้วเราเอาระนาบมาตัดชึบ แล้วถ้าระนาบนั้นมันผ่านจุดศูนย์กลางทรงกลมพอดี เราจะได้วงกลมที่มีขนาด เส้น รัศมีใหญ่ที่สุด วงกลมพวกนี้เรียกว่าวงกลมใหญ่หรือว่าเรียกว่า Great Circle นะครับ ขณะเดียวกันถ้า เราเอาระนาบไปตัดทรงกลมตรงไหนก็ช่างแล้วมันไม่ผ่านจุดศูนย์กลางทรงกลมอะครับ เราจะได้วงกลมที่มีขนาดเล็กลง นะครับเรียกว่า small circle จะวางยังไงก็ได้วางแนวตั้งแนวเอียงแนวอะไรก็ได้ นะครับ นั้นเอาง่ายๆนะครับ วงกลมเล็ก คือวงกลมที่เกิดจากการเอาระนาบไปตัดทรงกลมโดยไม่ผ่านจุดศูนย์กลางทรงกลม ส่วนวงกลมใหญ่นะครับ เป็นวงกลม ที่มีเส้นรอบวงวางอยู่บนผิวทรงกลมแล้วก็จุดศูนย์กลางวงกลมร่วมกับจุดศูนย์กลางทรงกลม นี่เป็นไง พูดซะงงเลย แต่เห็นภาพน่าจะนึกออกไหม นึกออกเถอะนะครับ ยกตัวอย่างบนโลกเรานะครับบนโลกเราเนี่ย วงกลมใหญ่อันหนึ่งตัวอย่างของวงกลมใหญ่ก็คือเส้นศูนย์สูตร อันนี้เราสมมุติว่าโลกเรากลมเดี้ยเลยนะครับสมมติโลกเรากลม เดี้ยเลยเนี่ยนะครับ เราก็เรียกว่าเส้นศูนย์สูตรเนี่ยเป็นวงกลมใหญ่ ขณะที่ เส้นวงกลมละติจูดอื่นๆจะเป็นวงกลมที่มีขนาดเล็กลงไปตามตำแหน่งละติจูด อันนี้เป็นตัวอย่างของวงกลมเล็กนะครับ หรือถ้าเราเทียบนะครับ แล้วมีอะไรเป็นวงกลมใหญ่อีกไหมก็มีครับวงกลม ลองจิจูด ลองจิจูดจะเป็นวงกลมใหญ่ทุกอันอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ข้อสมมุติที่ว่า โลกเราเป็นทรงกลมสมบูรณ์ไม่ได้เป็น oblate spheroid ไม่ได้เป็น polar spheroid นะครับเป็นกลมเดี้ย นะครับเพื่อให้มันง่าย นะครับ เพราะนั้นลองจิจูดนะครับ ทุกเส้นลองจิจูดจะเป็นส่วนโค้งวงกลมใหญ่ทำไมบอกเป็นส่วนโค้งไม่บอกเป็นวงกลมอ่ะ เพราะว่าเส้นลองจิจูดเราลากแค่จากขั้วโลกไปหาขั้วโลกอีกฝั่งหนึ่งแค่แค่ ข้างเดียว แต่ถ้าจะต่อให้ครบวงก็ได้นะครับแต่แต่โดยมากเราวาดวาดแค่ครึ่งวงกลม แต่ก็เป็นส่วนโค้งวงกลมใหญ่ ส่วน ในแนวละติจูดนะครับหรือเขียนเป็นไทยว่าละติจูดเนี่ย นะครับเราจะได้วงกลมใหญ่อันเดียวก็คือ equator หรือว่าศูนย์สูตรนะครับถ้าตำแหน่งต่างต่างออกไปเนี่ยก็จะเป็นวงกลมที่มันเล็กลง นะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับประมาณอย่างนี้ นั้นการบอกตำแหน่งบนผิวโลกครับ การบอกตำแหน่งบนผิวโลกก็จะใส่อาศัยระบบสองวงกลมนี้ครับคือมีวงกลมเล็กวงกลมใหญ่ในการช่วยบอกตำแหน่งนะครับ เช่นบอกเป็นลองจิจูดบอกเป็นละติจูดอะไรเงี้ยนะครับนะ เส้นลองจิจูดเนี่ยนอกจากจะมีชื่อว่าลองจิจูดแล้วยังมีอีกชื่อหนึ่งว่า เมริเดียน นะครับเส้นลองจิจูดนี่มีอีกชื่อหนึ่งว่าเมริเดียน ส่วนละติจูด ก็เรียกละติจูดนะครับแต่ชื่อไทยเนาะชื่อไทย ถ้าลองจิจูดจะเรียกเส้นแวงนะครับลองจิจูด ลองจิจูดนะครับลองแล้วลอลิงสระ ลอลิงออ่างงองูแล้วก็จอจานสระอินะครับลองจิจูดนะครับ ส่วน ละติจูดก็ลอลิงสระแล้วก็ต่อเต่าสระอิแล้วก็จอจานสระอูดอเด็กอันนี้ลองละละติจูด ลองจิจูด ตัวลองจิจูดเนี่ยเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเส้นแวง นะครับส่วนละติจูดนี้เรียกว่าเส้นรุ้งนะครับเส้นรุ้ง เพราะฉะนั้นในภาพนี้ก็จะมีที่เขาเขียนว่า meridian นี่ก็คือเส้น longitude ครับ หรือตัว parallel เนี่ยตัวนี้ก็จะหมายถึงว่าตัว เส้นวงกลม latitude นะครับ ที่การบอกตำแหน่งบนเปลือกโลกเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าวัตถุทุกอย่างที่อยู่บนเปลือกโลกเราถือว่าอยู่บนเปลือกโลกนะครับโดยเฉลี่ย เพราะนั้นเราจะบอกแม้มันจะเป็นสามมิติก็ตาม แม้มันจะเป็นสามมิติก็ตาม เราก็จะบอกด้วยแค่สองมิติ เพราะว่ายังไงเราก็อยู่ห่างจากโลกเท่าเดิม นะครับยังไงเราก็อยู่ห่างจากโลกเท่าเดิม คือใช้ coordinate แค่สองอันนะครับ แต่แต่คงไม่ใช่ x y z นะ <laughs> ก็ต้องบอกด้วยมุมที่อยู่บนผิวครับ นะ เอ่อก็คือบอกด้วย latitude กับ longitude นะครับว่าอยู่ตำแหน่งไหนเช่นในตัวอย่างนะครับเขามี point locate at นะครับ point locate at นะครับ สี่สิบองศาเหนือนะครับสังเกตว่าก็อยู่ห่างจากศูนย์สูตรขึ้นมาเป็นมุมสี่สิบองศา สามสิบองศาตะวันตกก็คือวัดจากแนวเส้นทึบๆเนี่ยไปทางตะวันตก ห่างมา สามสิบองศา นะครับ ก็ประมาณอย่างนี้นะครับอย่างนี้คือนี่คือวิธีการบอกตำแหน่งบน บนผิวโลกที่เป็นผิวทรงกลม เพราะนั้นเราก็สามารถเอาหลักนี้ครับ ไปบอกตำแหน่งของวัตถุที่อยู่บนท้องฟ้าได้เพราะว่าเมื่อเราพิจารณาว่าท้องฟ้าเนี่ย เป็นส่วนโค้งครึ่งทรงกลม หรือจะเป็นทรงกลมครบเลยก็ได้เราก็ใช้หลักการเดียวกันเนี่ยไปการในการระบุตำแหน่งได้ แต่ในการระบุตำแหน่งนะครับก็ต้องมีมุม อย่างเช่นบนผิวโลกก็จะมีละติจูดลองจิจูด นะครับ ละติจูดนี้ไม่มีปัญหา วัดจากศูนย์สูตรศูนย์สูตรวัดยังไงศูนย์สูตรก็กำหนดจากแกนโลกโลกมันหมุนปุ๊บมีแกนโลกแล้วก็เอาเส้นตั้งฉากแกนโลกมาแบ่งครึ่งโลกเรียบร้อยเป็น Northern Hemisphere ซีกโลกเหนือ Southern Hemisphere ซีกโลกใต้จบ ได้แล้วละติจูดง่ายจะตายปัญหาคือลองจิจูดครับ ลองจิจูดนี่ไม่รู้จะเริ่มมาตรงเอาศูนย์ไว้ตรงไหนนะครับ และเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งระหว่างสองชาติมหาอำนาจคือฝรั่งเศสกับอังกฤษ นะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง มาต่อคาบหน้ากันแล้วกันนะครับผมอาจจะต้องหรืออาจจะ เดี๋ยวจะเริ่มทยอยเปิดคลิปสำรองใน e-learning นะครับเข้าไป ฟังได้มันก็จะเป็นผมนี่แหละ เนาะ เอาถึงตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเรื่องเรามีทรงกลมเรามีวง